นี่นะคะมาอัปเดตมุมเดิมกับกางเกงตัวเดิมนะคะ ส่วนเสื้อในตัวนั้นหาไม่เจอแล้วนะคะ นี่ค่ะ กางเกงนะคะ เห็นไหมคะว่ายางเป็นย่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 นเพราะว่ามันหลวมมากนะคะ นี่ให้ดูนะคะ หน้าท้องหายไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ดูบริเวณหลังเลยนะคะ ที่เป็นปิ้นปิ้นก็คือตอนนี้ไม่ปิ้นแล้วนะคะ แขนก็เล็กลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ จักรแร้ที่เป็นเนื้อปิ้นปิ้นก็ตรงนี้ก็ไม่ปิ้นแล้วนะคะ นี่ลีนบางทั้งตัวนะคะ สมหญิงเนี่ยผอมลงประมาณ สิบสอง กิโลแล้วนะคะ ตอนนี้ด้วยแคลรี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็แพนโปรตีนนะคะ แต่ที่น่าพอใจมากๆก็คือหน้าท้องนะคะ หายลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เริ่มแบบมีร่องมาแล้วนะคะ ดูขอบกางเกงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามันหลวมมากๆ ขนาดเป็นกางเกงบ็อกเซอร์ที่ตอนนั้นเนี่ยต้องเอาไปใส่ไว้ใต้พุง เพราะว่ามันรัดจนมันเอาขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้นะคะ ใครอยากลีนอยากผอมทักสมหญิงมานะคะ แก่มาจนจะ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลดน้ำหนักและประสบความสำเร็จนะคะ ก่อนหน้านี้ลองมาหมดทุกวิธีแล้วนะคะ ทั้งออกกำลังกายคุมอาหารทำ ไอ เอฟ กินคีโตกินทุกอย่างนะคะ แต่ก็เป็นวิธีที่ไม่เห็นผลแล้วก็ไม่ยั่งยืนนะคะ ครั้งนี้สมหญิงลดน้ำหนักมาแล้วหนึ่งปีนะคะ ก็มีแต่ลดลงเรื่อยๆนะคะ น้ำหนักไม่มีดีดตัวไม่ไม่โยโย่แน่นอนนะคะ เพราะว่าแคลรี่เป็นสารสกัดที่ปลอดภัยนะคะ ไม่มีอันตรายข้างเคียง แล้วก็ไม่ทิ้งผลเสียกับร่างกายแน่นอนนะคะ ลองผิดลองถูกมาให้ลูกค้าทุกๆท่านหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้สูตรลดน้ำหนักแบบสมหญิงนะคะ ที่สามารถลดลงได้ สิบสอง กิโลนะคะ เอวลดไป ห้า นิ้วนะคะ ตอนนี้ก็คือยังคงทานต่อเนื่อง เพราะว่ายังต้องการลดไขมันบริเวณหน้าท้องอยู่นะคะ นี่ก็ยังหลงเหลืออยู่นะคะ ไม่ใช่หายไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้านะคะที่มีปัญหาเรื่องลดน้ำหนักไม่เคยประสบความสำเร็จและอยากลองลดน้ำหนักโดยวิธีที่ง่ายดายที่สุดโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามนะคะ ทักมาเลยค่ะ